สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับชัยทอล์กแฟมิลี่นะครับ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็อยากจะขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ที่รับชมรับฟังนะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อคลายเครียดนะครับ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วนะครับ
โอ้ย ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่
ครับ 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 ครับ
มี 85 บ่ครับ
85 มีครับ นี่เลยครับ
เอาสองซองครับ
85 สองซอง
ครับ
โคตรแมง
เอา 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 อย่าฟ้าวค่ะ อย่าฟ้าว บ่ทันได้เลือกได้จักใบเลยนะ ให้ยังไง ใส่ก็ฮ้านอื่นมันไม่ซื้อบ่ ฮะ ไปซื้อฮ้านอื่น ไม่มีจะซื้อเลยไงร้านอื่นน่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆ ไปนะครับ